สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมวัตถุมงคลของวัดช้างให้ปัตตานีนะครับ ที่เป็นพระประจำปี 2567 อีกสักชิ้นหนึ่งนะครับ นอกจากจะมีเหรียญที่กำลังนิยมอยู่ตอนนี้ก็คือ เสมาหน้าเลื่อนนะครับ หลังเลื่อนปี 67 ของท่านอาจารย์ทิมแล้วนะครับ เหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่เป็นบล็อกเนี่ยนะครับ ก็น่าใช้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เหรียญพุทธซ้อนนะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าเหรียญขี่คอนะครับเพื่อนๆ เนื่องจากว่าดีไซน์ออกมาเป็นรูปหลวงปู่ทวดอยู่ข้างหลัง แล้วก็อาจารย์ทิมอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็เป็นใบเสมาเหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนเหรียญเลื่อนที่เป็นปู่ทวดข้างหน้า แล้วก็อาจารย์ทิมข้างหลังนะครับ อันนี้ก็มารวมกันอยู่ในด้านหน้าหมดเลยนะครับ ก็เลยดูลักษณะเหมือนกำลังขี่อยู่บนคอของอาจารย์ทิมนะครับ บางคนก็เรียกว่าพุทธซ้อนนะครับ แต่ถ้าเรียกว่าพุทธซ้อนดูจะโอเคกว่านะสำหรับผมนะครับ เนี่ยนะครับ ข้างบนก็จะเขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ แล้วก็เป็นรูปใบเสมานะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็คาถาบูชาหลวงพ่อทวดเหมือนเดิมนะครับนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะครับ แล้วก็มีช้างนะครับ ซ้ายขวานะ ด้านล่างก็เขียนว่าพระครูวิสัยโสพลวงเล็บทิมแบบนี้นะครับ พอเราพลิกไปด้านหลังปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นรูปของสถูปนะครับ สถูปของหลวงพ่อทวดที่อยู่ที่วัดช้างให้นะครับ แล้วก็มีพระคาถาล้อมอยู่นะครับ แล้วก็มีช้างซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนมีพระพุทธอยู่ บางคนก็เรียกว่ามีตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนที่สำคัญที่รู้ว่าเป็นพระประจำปี 2567 ซึ่งเป็นปีมะโรง แล้วก็บางเหรียญก็ปลุกเสกในวาระเสาร์ห้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเขียนว่า 67 เป็นภาษาไทยตรงนี้นะฮะ ตอกลงไปนะ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นความสำคัญของการแยกปีแต่ละปีในการสร้างพระประจำปีของ ทางวัดช้างให้นะครับ เนี่ยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มมาดูตัวเหรียญกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่เจาะห่วงหูเหรียญนะครับ แบบนี้นะ ด้านบนในกรอบสี่เหลี่ยมนะก็จะเขียนว่า หลวงพ่อทวดนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเรียกว่าหลวงพ่อทวดนะ สมัยเด็กๆสมัยอยู่ยะลานะ แล้วก็วัดช้างให้นะครับ ลงมาก็จะเป็นกนกเนี่ยนะครับ แล้วก็ บนสุดก็จะเป็น รูปของหลวงพ่อทวดนะครับ อยู่ด้านบนนะ แบบนี้นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นพระอาจารย์ทิมนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ออกแบบสวยมาตั้งนานนะครับ น่าจะเริ่มสร้างตั้งแต่ประมาณปี 2509 นะครับ รูปแบบนี้นะ เหรียญนี้ยังลุ้งๆเขียวๆอยู่เลยเห็นไหมฮะ แล้วก็จะมีพระคาถาตัวนี้นะครับ นะโมโพธิสัตโตเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับอาคันติมายะอิติภควานะครับคาถาบูชาหลวงพ่อทวดนะครับ ด้านล่างก็จะมีช้างซ้ายแล้วก็ขวานะครับ เมตตาก็กลมๆนะครับ เดี๋ยวย่อนิดนึง นี่นะครับ ลงมาก็จะเขียนว่า พระครูวิสัยโสพลนะครับในวงเล็บทิมแบบนี้นะครับ นะครับ เนี่ยนะครับความเป็นพุทธซ้อนก็คืออยู่ตรงนี้นะเพื่อน ก็คือเหรียญขี่คอนะครับก็คืออาจารย์สองท่าน นะครับมีหลวงพ่อทวดแล้วก็อาจารย์ทิมอยู่ด้วยกันด้านหน้าแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะ เนี่ยนะครับเจาะเป็นหูปิ้นตั้งๆคมๆนะครับ ด้านในกรอบสี่เหลี่ยมด้านบนก็จะเขียนว่าสถูปหลวงพ่อทวดนะครับเนี่ยนะ แล้วก็ลงมาก็จะเป็นรูปสถูปนะครับที่บรรยายไว้นะเป็นสถูปของหลวงพ่อทวดนะครับ และในสถูปก็จะมีพระพุทธอยู่นะครับบางคนก็เรียกว่าตุ๊กตานะ แล้วก็จะมีช้างอยู่ด้านซ้ายขวานะครับ ลงมาสุดนะครับใต้สถูปเนี่ยนะก็จะตอกพ.ศ.ปีวาระการจัดสร้างนะครับก็คือในปีมะโรง 2567 นะครับ ก็ถัดจากปี 2555 ปีมะโรงเหมือนกันมา 12 รอบปีนักษัตริย์พอดีนะครับก็ถือว่า เนี่ยนะครับเป็น 112 ปีชาตการของอาจารย์ทิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูขอบตัดนะครับ ดูจากขวามือเราก่อนนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีความหักๆอยู่นะครับเนี่ยนะ หักอยู่บ้างนะครับด้านนี้หักประมาณครึ่งนึงเลยนะเกือบๆนะนะครับ เห็นไหมครับ ย่อลงไปนิดนึง เนี่ยนะครับ นี่นะครับ สายมือนะครับเพื่อน ด้านนี้จะคมกว่าเห็นไหมครับเป็น บาร์โค้ดเลยนะครับด้านนี้นะเห็นไหมครับคมด้านหนึ่งแล้วก็อีกด้านหนึ่งหักครึ่งนะ เนี่ยนะครับก็จะเป็น รอยเส้น คูดด้านข้างนะครับ เห็นไหมคมเลยครับด้านนี้ตัดแบบสุดมีดเลยนะ เนี่ยนะครับ ก็ราวๆนี้นะครับเพื่อนๆน่าใช้ทั้งคู่นะครับเหรียญเลื่อนก็กำลังได้รับความนิยมนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมถ้าเหรียญเลื่อนเขาจะมีหลวงพ่อทวดกับอาจารย์ทิมเนี่ยสลับกันนะครับอยู่หน้าหลังแต่พอเหรียญเนี้ยก็คือเอามารวมกันไว้ที่ด้านหน้าเลยนะครับ ก็เป็นดีไซน์อีกแบบหนึ่งนะครับแต่ใบเสมาเหมือนกันนะ นี่ครับเหรียญนี้ก็ออกประมาณ ลุงๆเขียวๆดำๆนะครับอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างสวยนะครับ น่าใช้น่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นวาระที่ดีในปีมะโรงด้วยนะครับ บางเหรียญก็จะมีตอกเลข 5 นะครับ ที่ระบุว่าเป็นเสา 5 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เหรียญนี้ไม่มีตอกนะแต่ก็ปี 67 เหมือนกันนะครับ โอเค วันนี้ก็สั้นๆนะเพื่อนๆนะสำหรับเหรียญนี้นะครับ เสมาพุทธซ้อน เสมาขี่คอ พระประจำปี 2567 นะครับ ของวัดช้างให้ที่จัดสร้างขึ้นในปีมะโรงนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ